ท่านทราบไหมว่าโควิดแล้วเนี่ย คนจนเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามการประเมินของ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะคนตกงานปิดประเทศ สองปี เราจึงเปลี่ยนว่าเลิกขายบ้านเถอะคนไม่มีเงินดาวบ้านแล้วคนไม่มีเงินออมแล้ว ให้เข้ามาเช่าเท่าไหร่ก็ได้ เช่าถูกๆอยู่ได้ตลอดชีวิตมีที่คุ้มหัวตลอดชีวิต ถึงแม้ไม่เป็นกรรมสิทธิ์ก็ไม่ถูกไล่ จะอายุเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบได้เลย แล้วทำแล้วนะครับหมื่นห้อง ห้องที่เหลือ ที่ขายไม่ได้เอามาแบ่งทำให้แล้วครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับหมื่นห้องทั่วประเทศแล้ววันนี้ มีห้องที่สร้างก่อนผมมา สร้างก่อนผมมา สร้างแล้วเหลือขายไม่ได้ครับ ไปทำดูว่าแต่ละห้องที่สร้างแล้วขายเหลือไม่ได้สร้างมากี่ปี ไม่น่าเชื่อว่าสิบปียังขายห้องไม่ได้ แล้วเก็บห้องไว้ทำไม ก็เก็บห้องไว้บางส่วนนะครับบางคนบางส่วนเก็บไว้ทุจริตครับ แอบปล่อยเช่าเอง เมื่อวานนี้ผมเข้าใจจิตวิญญาณของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่าท่านเกิดโตที่นั่น แล้วก็ท่านก็ถูกหัวคิว ถูกเอาเปรียบถูกเช่าช่วงตลอดเวลานี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะแก้คิดเหมือนกับที่ท่านแก้ครับ เราคิดเหมือนกัน แต่ท่านกรุณาเข้าใจผมว่าสิ่งที่ผมต้องทำนั้น ต้องต่อสู้กับระบบอุปถัมภ์ ระบบผูกขาดหากินกันมานาน